คำว่าสมาธิ คำว่าสมถะคำว่ากรรมฐานนี้ แปลเหมือนกันแต่ว่าสงบกายสงบใจ อันนี้เราก็สมาธิ ที่นี้มันมีคำว่าฌาน ฌานนี้แปลว่าขั้นต่างๆของสมาธิ ตามธรรมดาของมนุษย์ทั่วไปเนี่ย ที่ไม่มีสมาธิเขาจะคิด คิดทั้งวันทั้งคืนหยุดไม่ได้เลย คิดสองอย่าง คือหนึ่งคิดดีกับคิดไม่ดี คิดไม่ดีอย่างไร คือคิดโลภโกรธหลงคิดกำหนัด นี่เป็นความคิดไม่ดี อันนี้ทำธรรมดาของคนทั่วไป แต่ถ้าเราทำสมาธิ เราหยุดตัวนี้ หยุดความคิดไม่ดี ไม่โลภไม่โกรธไม่หลงไม่กำหนัดนี่ถือว่าเป็นฌานนะ เป็นฌานที่หนึ่งแล้ว ฌานที่หนึ่งนี้ยังมีความคิดดี มีความคิด ฌานที่หนึ่งเพราะละความคิดไม่ดี จึงเหลือแต่ฌานความคิดที่ดีนี่คือฌานหนึ่งโครงสร้างเป็นอย่างนี้ แล้วฌานที่สองโครงสร้างฌานที่สองเป็นอย่างนี้ ฌานที่สองต้องละความคิดที่ดีของฌานหนึ่ง แล้วจะเป็นฌานสอง เป็นฌานสองฌานสองนี้จะมีปิติ มีโครงสร้างของฌานที่สอง โครงสร้างฌานที่สามเป็นยังไง ต้องละ ปิติจากฌานสอง แล้วจะเป็นฌานสาม และฌานสามมีอะไรฌานสามมีความสุข ในโครงสร้างฌานสามแล้วฌานสี่เป็นยังไง ฌานสี่ต้องละความสุขจากฌานสาม แล้วจะไปฌานสี่ และฌานสี่มีอะไร ฌานสี่นี้จะไม่สุขไม่ทุกข์ จิตเป็นอุเบกขา จิตเป็นหนึ่ง จิตมีความบริสุทธิ์ จิตมีพลัง ฌานสี่จะไม่มีลมหายใจ จิตจะมีพลังพร้อมที่จะไปใช้งาน ใช้งานอะไร นี่ว่าตามพระสูตรเลยนะ เช่นน้อมจิตไปเพื่อ ระลึกชาติได้ น้อมจิตไปเพื่อตาทิพย์ น้อมจิตไปเพื่อหูทิพย์ น้อมจิตไปเพื่อแสดงฤทธิ์ได้ น้อมจิตไปแสดงเพื่อรู้วาระจิตของผู้อื่นได้ น้อมจิตไปเพื่อ รู้การตายการเกิด ของสัตว์ทั้งหลายได้ น้อมจิตไปเพื่อตัดกิเลสเป็นพระอรหันต์ได้ อันนี้ฌานที่เป็นพระอรหันต์ได้แต่ฌานหนึ่งก็เป็นพระอรหันต์ได้นะ ฌานหนึ่งมีตัวความคิดที่ดีคิดวิปัสสนาเนี่ยเป็นพระอรหันต์ได้เลย
อืม
วิปัสสนาอย่างไรวิปัสสนาคือพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงทุกอย่างไม่เที่ยง ทุกอย่างมีความทุกข์ทุกอย่างเป็น Anatta ต้องแตกดับหมด
อืม
นี่คือตัววิปัสสนา ดังนั้นถ้าเราใคร่ครวญตรงวิปัสสนาบ่อยๆจะเป็นพระอรหันต์ได้ในฌานหนึ่งเลย ถ้าอยากจะพ้นจากโลกก็พิจารณา วิปัสสนาในชาติหนึ่งก็ไปได้ ไปนิพพานได้เลย
อืม
แต่แนะนำหน่อยนะ มีหลายคนพูดว่าทำมาตั้งนานก็ไม่ได้ มันมีเหตุหลายอย่างนะ มารอาจผจญก็ได้นะ บางทีแต่ก่อนนี้เรา ทำงานอดิเรกที่เราชอบนะ ทำตั้งแต่เช้าถึงค่ำถึงสว่าง ทำตั้งแต่ค่ำถึงสว่างไม่ง่วงเลย แต่พอคิดว่าจะทำสมาธิเท่านั้นแหละ ไม่ถึง5 นาทีมันจะนอนไม่ได้
อืม
นี่คือมารหรือไม่ก็เป็นความ ขี้เกียจของเรา ต้องระวัง อันนี้อย่างหนึ่งนี่สำคัญนะไม่มีใครพูดเลย โยมถ้าสำนักไหนนะที่มามีการปฏิบัติธรรมะนะ ถ้าสำนักนั้นยังกินกาแฟ ฉันบอกนะสมาธินี่จะทำ จะ สมาธิจะทำไม่ได้ฌานจะทำไม่ได้ อภิญญาจะทำไม่ได้ ถ้า ยังติดสิ่งเสพติดเหล่านี้อยู่
อืม
สิ่งเสพติดนั่นคืออะไร หนึ่งกาแฟ สองบุหรี่ สามหมาก สี่เครื่องดื่มชูกำลัง
อืม
ถ้าใครติดสิ่งอย่างนี้ทำสมาธิไม่ได้
อืม
ไม่ว่าคนนั้นใครจะลือว่าเป็นพระอรหันต์ ใครจะลือว่าเป็นผู้เก่งผู้วิเศษ ที่ยังอยู่ก็ดีที่ล่วงไปแล้วก็ดี
อืม
ถ้ายังสูบบุหรี่กินกาแฟอยู่เลิกเลย
อืม
โกหกเท่านั้นเลย
อืม
เพราะอะไร เพราะกาแฟบุหรี่พวกนี้มันกระตุ้นประสาท ดังนั้นสำนักไหนที่จะเวลานั่งสมาธินะเขาจะกินกาแฟกัน ก็แสดงว่ากาแฟนี้กระตุ้นประสาทไว้
อืม
พอหมดที่กาแฟสิที่นี้ตายเลย
อืม
มันจะนอนไปตายเลย
อืม
ดังนั้นบอกไว้เลยนะสำหรับนักปฏิบัตินะ
อ๋อ
ถ้ายังติดสิ่งเสพติดอยู่ได้นี่ทำไม่ได้ บอกเลย โยมไม่ออกไปคิดก็ได้นะ
ติดหมายความว่าไม่ดื่มเลยใช่ไหมคะ
ไม่ดีด้วยและมันเป็นของเสพติด
อืม
มันกระตุ้นประสาท
แก้วหนึ่งก็ไม่ได้ใช่ไหมคะ
แก้วหนึ่งก็ไม่ได้เพราะกินหนึ่งแก้วนะต่อไปก็ต้องกินทุกวัน
อ่า
ของพวกนี้นะ ถ้ามันตกเป็นทาสแล้วนะ จะเลิกไม่ได้เลย
ค่ะ
และมันจะกวนทั้งวันทั้งคืน
ค่ะ
โยมจะบอกนะบุหรี่ก็ดีกาแฟก็ดี มันจะทำทั้งวันเลย ตื่นมาตีหนึ่งตีสองก็สูบบุหรี่กินกาแฟ
อืม
จะกินข้าวบุเดี๋ยวนี้นะ ก็สูบบุหรี่กินกาแฟ กินข้าวเสร็จมาเดี๋ยวนี้ก็สูบบุหรี่กินกาแฟ โยมเห็นไหมคือมันต้องทำทั้งวัน
อืม
ดังนั้นแสดงว่าเราตกเป็นทาส สมาธิตั้งไม่ได้
เจ้าค่ะ
ดังนั้นโยมไปสำนักไหนนะถ้ามีคนอย่าเข้าไปเลย
เจ้าค่ะ
โยมไปที่บ้านอีกดีกว่า
บางทีปฏิบัติที่บ้านแล้วก็จะมีตัวมารอย่างที่หลวงตาพูดนั่นแหละค่ะ
เยอะเลยมารเยอะเลย
โยมก็เลยชอบไปปฏิบัติที่วัดมากกว่าพอไปปฏิบัติที่วัดเรารู้สึกว่ามีคนทำร่วมกันเยอะแล้วได้กำลังจิตมากขึ้นนะคะ
จริงจริงแต่ถ้าก็ยังสูบบุหรี่ควันขโมงนะ
อืม
มันก็เป็นสิ่งขัดกันอยู่ มันขวางหูขวางตาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เขาต้องกินกาแฟกัน
ค่ะ
แสดงว่าก่อนจะนั่งเนี่ยเอากาแฟกระตุ้นไว้ก่อน มันหลอกตัวเองอะ
อืม
เราก็รู้ว่าพวกนั้นเขาหลอกตัวเอง
หรืออาจจะบางทีเป็นเพราะว่าฆราวาสยังต้องทำงานอยู่ทำงานแล้วตกเย็นมาก็เริ่มเหนื่อยเริ่มง่วงเลยต้องมีกาแฟช่วยกระตุ้นนิดนึง
นั่นนั่นนั่น แล้วก็เสพติดเลย
<laughs> ค่ะ
นั่น อะไรก็ตามถ้าเสพติดนะเรารู้นะเพราะเราทำแล้วเลิกไม่ได้ มันจะกวนตลอดเวลาทั้งคืน
ค่ะ เจ้าค่ะ
นี่หลายๆคนที่พวกทำสมาธิไม่ได้ก็เราลืมพูดตรงนี้ไป
อืม
ลืมพูดตรงนี้ไป
งั้นก็ต้องละให้ได้
ใช่แม้แต่ตัวอาจารย์สอนเองยังติดเลย
ใช่เจ้าค่ะ
นี่ ดังนั้นโยมนะถ้าอาจารย์สอนยังติดอยู่ยังจะกล้าไป
<laughs> อืม
หลอกตัวเอง
อืม
เอาน้ำตาเอาตำราเอาพระสูตรมาอ่านทำที่ หาที่สงบสงบมุมห้อง
อืม
ที่ ชายสวนหลังบ้านก็ได้
ค่ะ
ดีวันนี้ให้คำแนะนำ
ได้เจ้าค่ะ กราบนมัสการค่ะหลวงตา
ใช่ใช่